อ่ะ พอช่วยตัดหน่อยตัดตรงเนี้ยตรงที่เป็นรอยป่า แม่ฉีกแล้วมันยาก ตัดแล้วเอามาเรียงใส่กล่องนี่นะกาแฟอ่ะ
โอ้กาแฟดำ
ใช่นี่เอาใส่กล่องเรียงใส่กล่องเลย ตัดตรงรอยปะนะ อย่าตัดให้มันแบบรั่วนะ นี่อีกแถวหนึ่งอ่ะ
อุ้ยเหลือ อุ้ยแหลมเลยว้าว
กาแฟ ดำเก้าเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เหรออะไรเนี่ย Black Coffee
ดำคอฟฟี่ดำกาแฟ
กาแฟดำ
แบล็คแบล็คดำ
เอาเรียงไว้เลยนะ
คอฟฟี่ก็ กาแฟ ดำกาแฟ
อืม ไหน ต้องเล็งขนาดนั้นเลยเหรอพอ
ไม่เล็ง
ฮะ
ไม่ได้เล็ง มันก็ตัดมัวไปเลย
<laughs>
อันต่อไป
โอ้ เก่งจังเลยอ่ะ เยี่ยมเลยลูกแม่โคตรเก่ง โอ้โห เยี่ยม ตัดแล้วเดี๋ยวค่อยเรียงก็ได้เนาะ
โอ้โอ้
อืม
กาแฟดำทำไม
เอาด้านนั้นนั้นสีเขียวออกมาดีไหม เพราะว่า มันสองด้านสีมันไม่เหมือนกันนะ พอไม่ต้องเล็งขนาดนั้นก็ได้แค่ตัดให้มันขาดเหรอ
ไม่ได้เล็ง
<laughs> เออน่ะ ปิ้นเอาสีเขียวออกมาแหละ เออ ตัดด้านเขียวอะน่าจะดีนะ เออ ฉลาด
แต่แต่มันไม่ตรงไง
ฮะ
โอ้ยมองไม่เห็นมือ
ด้านไหนดีกว่ากันคะ
ไม่
<laughs>
อุ้ยตัดไม่เข้ากัน
เอ้ย ไม่ตัดไม่เท่าไม่เป็นไร แค่อย่าให้มันกาแฟข้างในรั่วก็แล้วกัน สองแถวนี่จะใช้เวลากี่นาทีนะหือ <laughs> พอลองฉีกตามรอยปะปุดิ
กู
ไหวไหม ยากอยู่เนาะ
อยาก
เอากรรไกรตัดเลย อันนี้เพื่อความสะดวกเวลาแม่ชงกาแฟแล้วแม่ก็จะหยิบหนึ่งซองหนึ่งซองง่ายมาก
ง่ายยังไง
ใช่ แม่ใช้ชีวิตง่ายๆเพราะว่าพอช่วยทำเนี่ยแหละ
โอ้ไหน ขูดเยอะเลย
<laughs> โคตรเย็นเลยเหรอ
ใครเอาส่งมาให้เนี่ย
เพื่อนเพื่อนให้ ลองลองของใหม่ อันนี้มันเป็น ภาษาจีนทั้งนั้นเลย พอไม่อยากให้พอนั่งหลังตรงๆอะค่ะ ยืดไหล่หลังตรงนะ <laughs> เนี่ย แม่จะต้องกินกาแฟแบบมีความสุขแน่เลย เพราะว่าพอช่วยตัดอะ <laughs> ไม่ทำปากอยู่ฮะ
รั่วปะ
อย่ารั่วนะ อย่ารั่ว ถ้าตัดตามรอยป่าไม่น่ารั่วนะ มันก็ห่างอยู่นะ ไม่อยากให้พอนั่งหลัง
แม่ถ้าลวง
ตรงๆ ถ้ารั่วก็เสียดายแล้วก็เลอะเทอะเก็บอีก
ใครจะเก็บ
พอ <laughs> ใครทำรั่วคนนั้นก็ต้องทำเก็บ
อ่าแล้วทำไมแม่ใช้ใช้แล้วไม่ปิดอ่ะแม่ทำไมแม่ยังไม่กระโดดตบเลย
ไหน ไอ้อย่างก็
เออ
ยังแม่มีแผลเดี๋ยวแปะไว้ก่อน เดี๋ยววันหน้าพอก็จะลืมว่าแม่ทำอะไรไว้ <laughs> อะไรนะ แม่โดนกระโดดตบเท่าไหร่
สิบ
เรื่องอะไรอย่างอ๋อ
อ้าวก็เปิดคัตเตอร์ไว้อ่ะ
เออใช่ อันตรายมากเลยอ่ะ จำไว้นะ ถ้าถ้าลืมแล้วก็หายกันนะ ถ้าแผลหายแล้วก็ไม่กระโดดแล้วนะ
โอ้ยตัดได้กี่อันแล้วเนี่ย
โอ้เก่งมากโอ้จะหมดแล้ว มันมีสองแถวนะ <laughs>
เกือบ เกือบตัดเกิน
ฮะ
เกือบตัดแบบรั่วเลย
โอ้พอใช้กรรไกรเก่งมากเลยนะเนี่ย ตอนแรกตัดไม่ค่อยคล่องแต่ ต่อต่อมาแล้วคล่องมากอ่ะ โอ้สุดยอด สุดยอดเลยนะพอเนี่ย เป็นเด็กน่ารักจริงๆ แล้วเดี๋ยวจะเจ๋งมากๆถ้าแบบ
อีกหนึ่งสองสามสี่ห้า
เรียงอะให้เรียบร้อยอ่ะ
หกเจ็ดอีกเจ็ด เจ็ดกาแฟ
มันมีสองแถวนะ แฮมแถวหนึ่งนะ โอ้หลังยืดไหล่หลังตรงมากเลยอ่ะ ดี เอาดีๆนะอย่าให้รั่วนะเอาตามรอยปะ
ไม่อุ้ย จะเกินไปนิดนึงด้วยเปล่า โอเคไม่มี อืม คุณยายฟังอะไร ไม่เข้าใจ
ไปถามเหรอ พอไปถามดีแม่ก็อยากรู้ เร็วไปถามหน่อย
หมด
อ่าอีกแถวหนึ่งตรงนี้ค่ะ
อีก ไม่ได้
<laughs> ไม่ต้องนับหรอกตัดเลย
โอ้ยอีกกี่แปดอัน
หัด
ก้มลงเมื่อคอหมดแล้วน่ะ
งั้นก็เอายกขึ้นสูงๆดีไม่ต้องก้ม ยกขึ้นสูงอาจจะเมื่อยแขนนะ
ใช่
น่าจะวางบนโต๊ะตรงเนี้ยแล้วก็เอาตัดนะ อันไหนถนัดอ่ะ
แบบไหนก็ได้
เหรอ เอ้ยอะไรหาวไม่ปิดปาก
แล้ว
แมงวันจะบินเข้าปากนะ
ไม่มีมันอะไร
เออไม่มีแมลงวันก็ยุงอ่ะ
ยุงตกไปแล้ว
<laughs> ก็อ้าปากอย่างเงี้ยเขาก็ต้องเอามือปิดปากหน่อยนะถ้าหาวอ่ะแบบเนี้ยพอ เนี้ย บ้านคนเปิ้นจะหันฟันเป็นแมงเรานะ
อีก ตัดไปเขา ตัด
จริงๆเพลงที่คุณยายฟังก็เพราะดีนะพอว่าไหม
ไม่รู้เพลง
เพลงสมัยก่อนไง
รู้ได้ไง
ดูพูดเข้าไม่น่ารักเลยอะพูดน่ารักหน่อย
อีนี่แน่อุ้ย
จะเสร็จแล้วสินะ
อาเมื่อยหลัง
เอ้ยอย่าดิให้เสร็จก่อน
อุ้ย เมื่อยหลังจัง ทำไมแม่ไม่มาตัดเอง
อืมแม่อยากให้พ่อท้าช่วยอ่ะ
ช่วยหรือว่าใช้
ช่วย อ่ะพอช่วยแม่แม่ก็ดีใจไง
อุ๊ย มีแต่ขี้โขเนี่ยขี้โขดำๆ
อ้าวมันรั่วเหรอ
ไม่ถุงดำๆเนี่ย
เขียวไม่ใช่เหรอ
ดำมาก็มีเขียวด้วยไง
เดี๋ยวพูดอ่ะ มันครับเคิร์ฟครับเนี่ย
ครับเคิร์ฟครับ
ครับด้วย
อืม อ่า เมื่อยละ
ใกล้สำเร็จละ เอ้ยยังเด็กอยู่เลยมาเมื่อยหลังได้ยังไง เด็กเขาไม่เมื่อยหลังนะ มีแต่คน
แกะ
อายุสูงเอ้ยไม่ใช่ คนแก่ดิผู้สูงอายุ
สูงอายุ
อืม
ทำไม
หึ
ทำไม
ก็เขาก็จะนั่งนานๆก็จะปวดหลังไง ต้องพักผ่อนแล้วเด็กจะต้องมาช่วยดูแล อ้าวเรียงเลย เอาเรียงตั้งแบบนี้นะ
เอาไปทิ้ง
พ่อพ่อเรียงหันหน้าไปข้างเดียวกันนะสีเขียวก็สีเขียวนะไม่ต้องสลับ
ขาวก็ขาว
อืม งะ
อ้าอ้าอ้าไม่